คำคมเต็นท์รถมังกร
รักเต็นท์รถต้องซื้อเต็นท์มังกรแต่ถ้ารักรถสวยต้องเน้นที่สีรถครับ
มาอีหลีตัวนี้
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้นึกว่าจะเบี้ยว
เออ
ตามสัญญาตัวนี้
อ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดีโอ้โห มาแล้วเว้ย
เป็นไงเห็นประธานห้างไป
ยังไง
ไอเห็นแล้วครับ
จะกินหรือจะตีมวย
กินครับกิน
เฮ้ยตีมวยนะใครไม่ได้ค่าตัวหลาย
พอแล้วครับกินแล้วแหละ ง่ายๆ
เอาครับนี่ก็ตั้งมวยอีกท่านหนึ่งนี่
เดินทางมาถึงแล้ว กินข้าวกินน้ำมายังนี่
ย่างครับเที่ยงที่กินแต่ว่า กินแต่ข้าวเช้าครับ
อ๋อกินแต่ข้าวเช้าเนาะ
อ๋อกายกินตอนแข่งเทื่อเดียวบ่หรือกินจังไหน
เนี่ยครับแล้วแต่ครับกินแกงที่เดียวแล้วกินก้อนก็ได้ครับแล้วแต่ผมกินอะไรได้หมดเลยเนี่ย
ไอ้กินตอนไหนกันแน่วะเนี่ย
ไอ้ดอนนุ่งกันบ่เห็นมักคักเลย
ไอดอนกู ไอดอนกู
เอาอยู่ก็ได้แฮะว่ากอดก่อนไปก่อนเนี่ยไป
นี่ไอดอน
เจอกันนี่
ไอดอน ผมบอกเลยนะครับว่านายอั๋นไม่หมูเพราะว่าถ้าหมูจะไม่เดินทางมา
อืม
หมูบ่มือนี่
บ่ครับ
ย่านบ่
ไอ้
เฮ้ย
บ่หรอกครับ
บอกไปเลยบ่ย่าน
บ่ย่านครับกินแข่งกันบ่ย่านครับ
กาฬสินธุ์
ครับไม่หมูเรื่องกินการกินครับ
เอาถ้าอยากเจอมา
เฝ้าออกตัว ถ้าอยากเจออั๋นกาฬสินธุ์มาได้เลยเพราะตอนนี้อั๋นกาฬสินธุ์เย็นนี้เลย
เย็นนี้แหละ 23นี่แหละ23พฤศจิกายนนี่แหละ
เพราะว่าตอนนี้อั๋นกาฬสินธุ์เดินทางมาถึงแล้วนะครับใครที่เป็น FC ของอั๋นกาฬสินธุ์นะครับเป็นแฟนคลับอยากเจอตัวเป็นๆของอั๋นกาฬสินธุ์
ครับ
เดินทางมาที่เต็นท์มังกร
ครับผม
ฝากพ่อแม่พี่น้องเท้าอีสานเนี่ยอยากเจออั๋นกาฬสินธุ์ทำไง
อยากเจอมาที่นี่วันนี้ที่23ครับเต็นท์มังกร รถมือสองที่อุดรธานีครับ
ใหญ่ที่สุดแล้ว
ใหญ่ที่สุดของอุดรธานี
นี่เดินทางมาถึงแล้ว
นะครับ
มาชมมวยด้วยมาดูอั๋นกินข้าวแข่งกับประธานด้วย
ใช่ ใช่
สู้ไหมวันนี้
สู้ครับกินข้าวแข่งกันสู้ครับกับประธาน
เออ เอ อ
ครับ
ครับอยู่ปากทางบ้านท้องฮี่ครับ
เอา
เอา
อันนี้ตัวจริงตัวปลอมวะนี่
ไหนตัวจริงตัวปลอมนี่
แล้วผมขึ้นโซอยู่ครับ
อ๋อขึ้นซกอยู่นะ
คำคมยังเด่นคือเก่านะครับ
มาฟังนี่มาฟังนี่ คำคมเนาะเดี๋ยวจะให้คำคมสองคนแข่งกันนะครับอั๋นกาฬสินธุ์ อั๋นกาฬสินธุ์เจ็บปอตัวปลอมแล้วตัวจริงวะเนี่ย อั๋นกาฬสินธุ์
กับอันแตง
ขออันนี้อั๋นกาฬสินธุ์ตัวเป็นๆอันนี้อั๋นกาฬสินธุ์แต่งแล้วกันเนาะ
อันแตง
อันแต่ง
เพราะเบิ้งตำรวจแต่งอยู่ครับ
เบิ้งตำรวจแต่งขอคำคมให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะ
เอานี่ก่อนกันเลยครับ
หนึ่งคำคมนายอั๋น
คำคมความรักครับ รักคิดเป็นแค่สมมติรักแท้ต้องเป็นแฟนกันครับ
ต่อไปเต็นท์ด้วยเต็นท์รถเต็นท์รถมังกรเป็นยังไงคำคมเต็นท์รถมังกร
รักเต็นท์รถต้องซื้อเต็นท์มังกรแต่ถ้ารักรถสวยต้องเน้นที่สีรถครับ
เยี่ยมได้ รักรถสวยต้องเน้นที่สีรถ
เออ
อันแต่ง
แต่ถ้ารัก พี่ต้องเดี๋ยวพี่พาไปขี้ปั๊มครับ
โอ้ย
รักพี่ต้องใจเอาแต่ถ้าไม่รักพี่ชักว่าวครับ
เออโอ้กูจะโดนหมดเนาะอันนี้ไอ้คำสุดท้ายนี่ไหมโอ้ย
ว่าวจุฬาครับว่าวจุฬาครับ
อ๋อว่าวจุฬาว่าวจุฬาว่าวจุฬาโอ้อันแตงอันแตงกับอันกาฬสินธุ์
ไปเบิ้งไปตำรวจแต่งไปเบิ้งไป
ตำรวจแจ้งมาครับ
ไปเบิ้งมายัง
ผมบ่ทันได้ไปเฮีย
เอาบอกหามเงย
บ่ไปหยังเอาบ่ไปหยังเชิญชวนฝากถึงเรื่องหนังตำรวจแต่งหน่อยบอกพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งได้อยู่ไหนเอาไป
ฝากถึงหนังตำรวจแต่งกันนะครับผม เบิ่งที่โรงภาพยนตร์ครับดูที่โรงภาพยนตร์ตำรวจแต่ง
เอา อ๋อหู้แล้วเนาะลงความยศมาลงทานเป็นบ่
บ่ครับ
เข้าใจแล้วเป็นบ่
หนังตำรวจแต่งครับโรงภาพยนตร์นะครับเดี๋ยวผมจะขอดูทีหลังนะครับเดี๋ยวมันยังไม่ออกโรงง่ายหรอกครับ
เบียดเบียด
กำลังเข้าไปดูนะครับ
อ๋อยังไม่ออกลงง่าย
ครับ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 
เอาโอเคเอาพักผ่อนโคตรเท่
โอเค